สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะวันนี้มาชมพระเครื่องกันนะพี่นะ เดี๋ยวพระเครื่องมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะสำหรับคลิปนี้นะ ชมพระกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวดูองค์แรกกันเลยนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ดูองค์แรกกันก่อนนะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งค่าซูมของ นี่แป๊บหนึ่งนะ องค์แรกนะ 1,500 บาทนะพี่นะโคตรถูกโคตรเบาเลยราคานี้นะ อันนี้ หล่อโบราณนะ อันนี้เขาเรียกว่าหลวงพ่อเงิน วัดวังสำโรงนะฮะ นี่ วัดวังสำโรงใครไม่รู้จักดูเอานะฮะ นี่นะฮะคือหลวงพ่อเงินนะวัดวังสำโรงนะ ดูง่ายๆเลยนะดูง่ายๆพระเขาเป็นเอกลักษณ์นะพี่นะพระเขาเป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของพิมพ์นะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงิน พิมพ์จอบวัดวังสำโรงนะ ไม่มีเล็กไม่มีใหญ่นะมีขนาดเดียวนะ ก็คือขนาดที่เห็นนะอันนี้คือหล่อโบราณนะ พระเขาจะหล่อไม่สวยนะแต่ว่าเป็นพระที่ดูง่ายเลยนะ ถ้าใคร เคยเล่นหลวงพ่อเงิน วัดวังสำโรงผ่านตาแล้วก็จะรู้เลยนะว่าแบบนี้เลยนะ พระแท้นะพี่นะพระปี24กว่านะฮะ เล่นพระหล่อโบราณนะเล่นก่อนปี2500นะฮะ1,500 บาทนะ ต่อไปนะ อันนี้เป็นพระหลวงพ่อเงินช้างคู่นะ อันนี้เป็นเหรียญช้างคู่ปี26นะมีเห็นเลข2ไทยตรงห่วงนะ อันนี้ปี26นะอันนี้ปกมะขามช้างคู่นะ อันนี้ปกมะขามช้างคู่ พระแท้ทั้งหมดนะฮะ อันนี้พระแท้ทั้งหมดอันนี้อยู่ในซีลเลยนะอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันนะ23 มกรานะ26นะ รุ่นช้างคู่นะอำเภอโพทะเล นะฮะเหรียญเดียวก็700แล้วพี่นะเหรียญเดียวก็700แล้วนะ วัดท้ายน้ำรุ่นช้างคู่รุ่นเดียวกันนะฮะรุ่นเดียวกัน เหรียญเดียวก็700แล้วนะ อันนี้เป็นชุดไปเลยนะยกชุดเอาไปเลยนะ1,500นะ พระแท้ดูง่ายๆเลยนะอันนี้เอา1,500นะ นี่ ปืนแตกวัดคงคารามนะพิมพ์เสียนโตนะ อันนี้ก็เอา1,500 บาทนะ อันนี้พระแท้ดูง่ายนะฮะ พระแท้ดูง่าย เมื่อวาน หวยนะ <coughs> หลายท่านเงียบเลยนะสงสัยหวยออกนะเมื่อวานนะเก็บตังค์ไปซื้อหวยกันหมดนะฮะ อันนี้เอา 1,500 บาทนะล่ำปึกนะล่ำปึก 1,500 บาท อันนี้รับประกันเลยนะแท้แน่นอนอยู่แล้วนะพี่นะสายนี้นะ 1,500 บาทนะเป็นเนื้อพระที่ ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะสำหรับหลวงพ่อเงินเมื่อกี้นี้นะ นี่นะอันนี้นะดูง่ายๆเลยนะ จบๆเลยนะพิมพ์เสียงโตนะแบ่งเบาๆนะพี่นะ ผมไม่ค่อยมีเสียงจะพูดนะพี่นะอาจจะ drop เสียงพูดเล็กน้อยนะเจ็บคอนะ 1,500 บาทนะ อันนี้ก็จะเป็น สิงห์ลิงนะหลวงพ่อดิ่งนะ ลิงหลวงพ่อดิ่ง อันนี้ก็ 1,500 บาทนะนี่เก่าๆเลยนะ เก่าปึกเลยนะ สักครู่นะพี่นะ เก่าปึกเลย เอา 1,500 บาทเบาๆนะเบาๆนะแบ่งปันนะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินไอ้จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะ ลิ้นพันกันไปหมดแล้วนะ จอบเล็กนะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะเลี่ยมวินเทจเลยนะ เก่าๆเลยนะ 1,500 บาทนะ 1,500 บาท ดูนะเก่าไม่พอลึกด้วยนะลายมุ้งขึ้นทั้งองค์เลยนะพี่นะ <coughs> ลายมุ้งขึ้นทั้งองค์นะฮะ นี่ก็ 1,500 บาทนะฮะ หลวงพ่อโบยนะลดราคาให้แล้วนะดูง่ายๆเลยนะ มาเหตุส่วนหลวงพ่อโบยนะสุพรรณบุรีนะวัดมะนาวนะ นี่ 1,500 บาทนะ 1,500 บาท มาเหตุส่วนหลวงพ่อโบยนะ ไม่แพงนะราคานี้นะ 1,500 บาทลดจากเดิมมาเยอะนะพี่นะ วันนี้เอามาลดเลยนะพระใหม่วันนี้นะ นี่ หลวงปู่ภูนะตาโบนะหลวงปู่ตาโบ เอา 2,000 นะราคานี้ไม่ลดแล้วนะพี่นะต้องบอกว่าราคาที่ผมเขียนนี่ผมไม่ลดแล้วนะฮะเพราะว่าผม ไม่ใช่ราคาเปิดผมนะเป็นราคาที่ผมจบเน็ตๆเลย บางท่านโทรมาอาจจะเคืองผมนะตรงที่ผมไม่ลดให้นะ <coughs> ไม่ลดราคาให้นะพี่น้องพูดจริงๆเพราะว่า ผมลดให้ไม่ได้นะเพราะที่ผมลดเนี่ยผมลดสุดละตัวแล้วพี่นะ ไม่มีกำไรแล้วนะ จานคมชัดนะฮะ จานคมชัด 2,000 บาทนะ 2,000 บาทนะหลวงพ่อทา วัดพะเนียงแตกรุ่นที่2นะฮะ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นที่2เนี่ยเบ้าประกบนะ อันนี้ดูง่ายๆเลยนี่ เกล็ดกระดีทั้งองค์เลยนะ 2,000 บาทนะพี่ 2,000 บาท นี่นะ <coughs> อ่ะ ขออภัยนะพี่นะเสียงเนี้ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ <coughs> อ่ะ อันนี้เป็น5ชายนะ นี่กลดูง่ายๆเลยนะอันนี้กลดูง่ายๆเลย นี่5ชายกลดูง่ายๆเลย <coughs> อันนี้เป็น5ชายเล็กนะ เอา 2,000 บาทนะพี่นะไวๆนะไวๆ นี่เอา 2,000 บาทเนี่ยกลดูโคตรง่ายเลยนะนี่ 2,000 บาทนะ ต่อไปก็จะเป็น ห้วยเขนนี่อันนี้ดูง่ายจริงนะอันนี้ดูง่ายเลย นี่อันนี้เป็นพิมพ์ A นะเป็นพิมพ์ A นี่ ก้นเนี่ยเขาแต่งนะพี่นะจริงๆเนี่ยก้นเขาเรียบนะแต่เขาปาดร่องน้ำนะปาดร่องน้ำเฉยๆนะ ก็คือจะพยายามแต่งนะแต่งให้เป็นพิมพ์ B แต่พระดูง่ายเลยนะ พระแท้ดูง่ายเลยเนี่ยคาบเบ้าเนี่ยทั้งองค์เลยนะไม่มีการตกแต่งซอกใบหูมาแล้วนะเห็นไหม แต่ไม่แต่งแขนนะเป็นพิมพ์ A นะ นี่ดูง่ายๆเลย ใย A นะใย A 2,000 บาทนะ โหดๆเลยเนื้อดูง่ายๆอ่ะ พิมพ์ขี้ตานะสี่ชายสร้อยสังวานนะ สี่ชายสร้อยสังวานนี่ อันนี้ก็เอา 2,000 บาทนะ 2,000 บาท ชอบทักรักโทรนะพี่นะ 2,000 บาท อ่ะองค์นี้นะ ลงครั้งสุดท้ายแล้วจะเก็บแล้วนะอันนี้นะสงสัยต้องเลี่ยมทองแล้วนะ อันนี้เป็น พระปิดตาแร่บางไผ่ซึ่งสวยงามมากเลยนะพี่นะ เสี้ยนเส้นในองค์เนี่ยครบถ้วนนะฮะ ดูเสี้ยนนะฮะเนี่ย เสี้ยนนะ เสี้ยน แร่บางไผ่ต้องดูเสี้ยนนะอันนี้ผมบอกเลยว่า สมส่วนนะหมวกสวยจุกสวยด้วยนะฮะเนี่ยฮะ หมวกสวยจุกสวยด้วยนี่ เอา 2,000 บาทราคานี้เน็ตๆแล้วนะราคานี้เน็ตๆแล้วนะ ปิดตาลงปิดราหูนะ หลวงพ่อน้อยนะ กะลาเก่าๆนะกะลาเก่าๆเลี่ยมเก่าๆเลยนะ เลี่ยมก็ไม่มีห่วงนะใช้เชือกทำนะ ไม่มีห่วงใช้เชือกทำนะเป็นกะลานะตาเดียว หลวงพ่อน้อยนะ2,000 บาทนะฮะ <coughs> สิงห์หลวงพ่อหอม <coughs> อันนี้เป็นงานะฮะนี่เป็นงา นี่ก็เอา 2,000 บาทอันนี้เอา2,500นะอันนี้ 2,500 บาทนะ ตาพลอยนะตาพลอย ดูเลยนะทำนะ อาจจะไปไวบ้างช้าบ้างนะพี่นะ นี่นะ 2,000 บาทนะอันนี้เป็นงานะพี่นะไม่ใช่งามาคืนได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวมณฑลรัศมีนะฮะ เอา 2,500 นะมีจานนะฮะ มีจาน พร้อมเรียบนะพร้อมเรียบ พร้อมเรียบเงินนะ ผมจะบอกเลยว่าพระที่ติดกรอบเงินแต่ละองค์เนี่ยแค่กรอบก็คุ้มแล้วพี่นะ อย่างนี้นะ เอา 2,500 นะ 2,500 บาท อันนี้ก็จะเป็น พระ เนื้ออย่างกับสำริดเลยนะดูเอาความเก่านะพี่นะสุดยอดเลย นี่ แล้วด้านบนเขาก็จะมีพระปิดตาอยู่นะผมไม่ทราบว่าเป็นวัดทองหรือเปล่านะ หรือวัดอนงนะฮะ แต่เอาไม่แพงนะเลี่ยมเงินนะฮะเอา 2,500 บาทนะ 2,500 บาท นี่ก็9 ยอดนะ ราคาลดจากเดิมมาเยอะนะพี่นะราคาลดจากเดิมมาเยอะ แบ่งปันกันจริงๆเลยนะ อย่างเงี้ยเอา9 ยอดเนี่ยฮะ เอา 2,500 นะเอา 2,500 ราคานี่แบ่งปันกันนะพี่นะ ราคานี่แบ่งปันกันเลย นี่ สวยๆเลยนะสวยๆเลย บางคนเห็นก็รู้แล้วนะ <coughs> แหวนพิรอด9ยอดนะ แหวนพิรอด9ยอด อันนี้จะเป็น <coughs> สายกาญจนบุรีนะ หลวงปู่ยิ้มนะ นี่นะเอา 2,500 นะ ผมบอกตรงๆนะพี่ อันเนี้ยผมซื้อ 2,700 นะซื้อ 2,700 เนี่ยอันเนี้ย อาจารย์เฮงเนี่ยอาจารย์เฮงเนี่ย อันเนี้ยผมซื้อ 2,500 นะบอกตรงนะงานะ งา ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ผมดูเป็นกระต่ายนะ อันเนี้ยผมซื้อ 2,500 แล้วนะก็ขาย 2,500 นะพี่นะ แต่เป็นงาแน่นอนนะอย่างนี้เป็นงาแน่นอนไม่ใช่กระดูกแน่นอนนะ 2,500 ไม่ได้บวกแพงเลยนะ อย่างเงี้ย 3,000 แล้วนะถึงราคา 3,000 แล้วนะอย่างเงี้ย ซื้อ 2,700 เนี่ยบางคนถามผมลดได้ไหมนะต่อผม 2,800 นะ ผมหักค่าส่งแล้วอะไรผมก็ไม่ได้อะไรแล้วพี่นะ อย่างเงี้ย พระปี 2460 นะฮะ 2460 นะ อย่างเงี้ยนะ เอา 3,000 บาทนะพี่นะพระแท้ราคานี้ เจอในสนามพระเปิดเป็นหมื่นแล้วนะฮะอันนี้นะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะเครือวันไอ้หลวงพ่อแก้ว ปากทะเลนะนี่ ดูโซนนี้ไว้เลยนะพี่นะดูโซนนี้ไว้นะอันนี้คือเนื้อผงคุกรักและจุ่มรักนะฮะ เนื้อผงคุกรักและจุ่มรักนะ รักก็จะเป็นรักบางๆนะสวยๆนะ พอเช้าลงพระนะ เกือบ1 ชั่วโมง ลงตั้งแต่ตี 5นะเสร็จเกือบ2 โมงเช้านะ เสร็จเกือบ2 โมงเช้าเลยนะวันนี้เลยต้อง ลดความเร็วในการที่จะอัดคลิปลงนะ ให้เหลือสักประมาณ 20-30 นาทีนะเห็นไหม อันนี้นะพิมพ์ปั้นนะคนแก่คนโบราณชอบมากนะพิมพ์แบบนี้นะฮะ ไปบ้านไหนก็ต้องมีนะอย่างน้อยก็ต้องพบเจอนะฮะ แต่น้อยมากนะที่จะเจอแบบซอกแขนแบบนี้นะซอกแขนแบบนี้เนี่ยซอกแขนเนี่ย เห็นไหมซอกแขน ส่วนมากก็จะเจอเป็นองค์ปั้นแบบปั้นมาเลยไม่ได้ซอกแขนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ยอดบายสีหลวงพ่อแก้วนะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูเลยว่า สุดแค่ไหนนะอันนี้คือผงคุกลัก ไม่จุ่มรักนะเนื้อเดียวกันนะแต่อันเนี้ยเขาลงทองเก่าไว้นะเขาลงทองเก่า อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อแก้วปากทะเลเหมือนกันนะ อันนี้คือ หลวงพ่อแก้วเหมือนกันนะแต่อันเนี้ยจุ่มรักอันเนี้ยไม่จุ่มรักนะแต่เนื้อในของ องค์สีดำเนี่ยจะเป็นเนื้อในองค์นี้เลยนะจะเป็นแบบนี้เลยแต่เพียงแต่อันนี้จุ่มรัก อันนี้ไม่จุ่มนะ 3,000 เช่นเดียวกันนะ พระพวกนี้คนเก่าๆแก่ๆชอบนะคนเก่าๆชอบ พระแบบนี้ซื้อกันแพงนะเม็ดรักกระเด็นเลยนะ เม็ดรักทั้งองค์นะครับพี่นะเม็ดรักทั้งองค์นะ เพราะรักเนี่ยเกิดจากการที่ตำนะฮะ3,000 บาทนะ นี่ก็ สมเด็จนะพิมพ์ใหญ่นะเลี่ยมเงินหน้านาคนะอันนี้เอา 3,000 บาทเหมือนกันนะ พระชุดนี้ยังคงได้ทำบุญกันนะพี่นะสำหรับวันที่3 4นะ สมเด็จนะเลี่ยมเงินหน้านาคนะ เอา 3,000 บาทนะ ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่เอี่ยม ปู่เอี่ยมวัดหนังนะ ปู่เอี่ยม มีเอี่ยมวัดหนังก็วัดสะพานสูงนะ เก่งทั้งคู่นะ นี่นะเลี่ยมเงินนะ 3,000 บาทนะ 3,000 บาทนะ คมชัดและก็ลึกนะฮะ คมชัดลึกนะ 3,000 บาทนะ เหรียญมีห่วงนะคมชัดลึกจริงๆนะ คมชัดแล้วก็ลึกจริงๆ นะหลวงพ่อเงินนะ พิมพ์นิยมนะองค์นี้เอา 3,000 บาทเหมือนกันนะพิมพ์บีนะฮะ ดูง่ายเลยนะองค์นี้นะดูง่ายนะ ไม่สวยแต่ดูง่ายไว้ก่อนพี่นะ ไม่สวย 100% นะแต่สำหรับผมให้องค์นี้นะ 80% เลยนะฮะ เราเอาพระดูง่ายนะพี่นะเราเอาพระดูง่าย นี่แล้วเขาดูง่ายจริงนะ ผมจะบอกถ้าลงกล้องนี่ลายมุ้งขึ้นทั้งองค์เลยนะ นี่คือพระหล่อโบราณนะ แบบนี้นะ ตัวจริงเสียงจริงเลยนะแบบนี้นะสวยๆอย่างนี้นะเนี่ยสนิมแดงธรรมชาติเลยนะพี่นะ ในองค์พระเนี่ยเห็นไหม ดูไว้เลยนะแบบนี้นะพระดูง่ายๆเลยนะ 3,000 บาทนะ 3,000 บาท จอบใหญ่นะพิมพ์สองชายนะเส้นบังคับพิมพ์เห็นอยู่นะด้านกลางจอเลยนะ สองชายก็แยกกันตรงนี้นะฮะ หล่อโบราณสวยๆเลยนะห่วงเชื่อมทองแดง นะ ห่วงเชื่อมทองแดงนะเชื่อมด้วยเงินนะฮะ ดูเนี่ยหลังความเป็นธรรมชาตินะความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะ หลังความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะดูง่ายๆเลย สวยๆกันเลยนะสำหรับองค์นี้นะครับพี่นะสวยๆกันเลย 3,000 บาทนะ 3,000 บาท คุ้มตังนะพี่นะคุ้มตังนะกับการที่จะต้องจ่ายให้กับพระองค์เนี้ยผมบอกเลยโคตรคุ้มนะ อ่ะ สิน ปี15นะงาแกะนะงาแกะ นี่เป็นงาแท้นะฮะไม่แท้ผมคืนตังนะเนี่ย อันนี้เป็นงาแท้ๆเลยนะเลี่ยมกระเช้าเงินนะที่ผมเคยพูดว่าเลี่ยมกระเช้าเนี่ยคือเลี่ยมกระเช้าก็เลี่ยมแบบนี้เลยนะอย่างนี้นะ อันนี้หลวงพ่อเงินนะงาแกะ ช้ำๆเลยนะช้ำๆ อย่างนี้นะ ขนาดก็เท่ากับพวกหลวงพ่อเงินรูปหล่อทั่วไปนะประมาณนั้นเลยนะ เพราะฐานท่านอยู่ในเลี่ยมนะฮะ 1,500 เอ้ย 3,500 3,000 บาทนะ ปลายใหญ่แล้วนะ 3,000 บาทนะงาแกะ แหมถ้า 1,500 บาทนี่ยังไม่ได้ซื้อมาจะ 2,700 อยู่แล้ว 2,750 นะ อันนี้ดูง่ายเลยนะ กับหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะ อันนี้มีแต่งในพิมพ์ด้วยนะมีแต่งในพิมพ์ด้วยนะ ดูนะฮะแต่งในพิมพ์นี่ นะ อากาศเย็นๆและเริ่มแย่อีกแล้วนะลายมุ้งขึ้นเต็มองค์นะพี่นะต้องบอกเลยนะ ลายมุ้งขึ้นเต็มองค์เลยนะ ห่ามาไฟนะ พิมพ์จีวรห่าง ถ้าเป็นเนื้อโลหะแบบนี้ก็แท้ดูง่ายเลยพี่นะนี่ นะแบบนี้ก็แท้ดูง่ายเลยนะ ดูไว้เลยนะฮะท่าไฟองค์นี้นะไม่เหมือนองค์ใดๆที่ผมเคยได้มานะ นี่นะ แต่งนะพิมพ์แต่งทั้งองค์นะ ดุดันมากนะ 3,000 บาทนะ องค์นี้ก็จะเป็นห้วยเขนพิมพ์ใหญ่นะ อันนี้ก็ 3,000 บาทนะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะดูโคตรง่ายเลยก้นดูง่ายเลยนะพี่นะ เจ้าของเขาเลี่ยมทองมานะ ผมแกะทองออกนะเดี๋ยวสักครู่นะพี่เดี๋ยวให้ดูนะ เพราะว่าทองมันไม่มีห่วง นะมันไม่มีห่วงนะ ทองมันไม่มีห่วงผมก็เลยแกะออกนะ องค์นี้ผมซื้อ 8,000 นะฮะองค์นี้ซื้อ 8,000 ผมเอาพระเนี่ยแค่ 3,000 นะเอาพระแค่ 3,000 ทองเนี่ยไม่น่าจะรอดนะไม่น่าจะรอด อ่ะไหนดูเนี่ยอ่ะทองเนี่ย ซื้อ 8,000 เนี่ย ทองช่างแล้วมีคนขอซื้อต่อ 1,700 พี่ว่าผมได้กำไรไหมนะ ทองมีคนซื้อต่อ 1,700 แต่เอาพระมาขาย 3,000 นะจริงๆอยากได้มากกว่านั้นด้วยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะใครไหวราคาไหนก็เท่านั้นนะ ผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า ผมขายแบ่งแล้วนะทองเนี่ย มีคนให้แล้ว 1,700 ทองเนี่ยมีคนให้ 1,700 นะ ส่วนพระนี่ เอา 3,000 นะบอกเลยว่าดูโคตรง่าย ให้ดูใกล้ๆหน่อยนะดูโคตรง่ายเลยนะ อันนี้นะไม่แต่งนะไม่แต่งหูไม่แต่งอะไรนะ พระเดิมๆนะ พระเดิมๆเลยนะพิมพ์ A นะไม่แต่งแขนนะ ไม่แต่งแขน นี่ดูง่ายๆเลยเนี่ยยิ่งก้นยิ่งดูง่ายใหญ่นะฮะ เอา 3,000 บาทนะสำหรับพิมพ์นี้นะไม่ออกไม่เป็นอะไรครับพี่นะแล้วก็ไม่ลดราคาด้วยนะต้องบอกเลยนะไม่ลดราคาด้วย อ่ะเดี๋ยวมาดูพระ 4,000 นะฮะ องค์พระยอดธงองค์นี้เป็นเงินนะเป็นเงิน เป็นเงินทั้งองค์นะ และเศียรนี่เป็นทองคำแท้นะเป็นทองคำแท้ เงินกับทองคำแท้เนี่ยโกหกกันไม่ได้นะพี่นะอย่างเงี้ยเราบอกว่าเงินตรงเนี้ยเป็นทองคำแท้เนี่ยโกหกกันไม่ได้ อย่างนี้นะ เอา 4,000 บาทนะพี่นะอย่างนี้นะเอา 4,000 บาท ใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วนะลดให้นะลดให้ ไม่ต้องต่อก็ลดให้นะนี่ทองคำแท้นะ ทองคำแท้นะ ผมไม่ตอแหลแน่นอนนะทองคำแท้ก็คือทองคำแท้ เอา 4,000 บาทนะราคานี้พี่ ซื้อยังไม่ได้เลยนะ กล้าพูดเลยว่าซื้อตรงไหนก็ไม่ได้นะอย่างเงี้ย 4,000 บาทเนี่ยนะ เคยขายตลาดข้างนอกไปตั้ง 7,000 นะอันนี้ 5,000 นะอันนี้ 5,000 หลวงพ่อเดิมนะดูง่ายๆเลยเป็นงานะ ดำเป็นงานะแหนเป็นเงินนะ อันนี้เป็นเงินหมดเลยนะทุกอย่างเป็นเงินหมดนะ นี่พวกนี้เป็นเงินหมดนะทุกช่องนะ อันนี้เป็นงานะเป็นงาแท้นะเป็นเงินแท้นะ มีดก็แท้ดูง่ายๆเลยนะ เอา 5,000 บาท นะใครอยากมีของดีไว้ติดตัวนะ มีดปากกาหลวงพ่อเงินนะอันนี้นะตอบโจทย์เลยนะ ของแท้หายากนะพี่นะ กว่าจะได้ไม่ใช่ของง่ายเลยนะอันนี้เอา 4,000 นะอันนี้เอา 4,000 เฉพาะพระนะฮะ เฉพาะพระนะอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะฮะ บางคนดูเป็นปืนแตกนะอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะจะเป็นพิมพ์นิยมอันนี้เขาเรียกต้นแบบ สักครู่นะอันนี้เป็นต้นแบบของพระ หลวงพ่อเงิน ปืนแตกเสียนกลมนะทุกอย่างขององค์พระเนี่ย จะมีต้นแบบทั้งนั้นนะจะมีต้นแบบทั้งนั้นแต่อันนี้เป็นต้นแบบของพิมพ์เศียรกลมนะเดี๋ยวได้ดูนะครับว่า ต้นแบบของพิมพ์เศียรกลมนั้น เป็นยังไงนะในองค์ของพระนั้นนะฮะ เฉพาะพระเนี่ยผมซื้อเกินนะฮะ เฉพาะพระเนี่ยผมซื้อเกินนะผมขายเฉพาะพระนะกรอบผมไม่ขายนะพี่นะกรอบผมไม่ขาย แต่ถ้าใครอยากได้กรอบผมบอกเลยว่าแพงนะเพราะเป็นกรอบเงิน กรอบเป็นตลับเงินหนานะ นี่ เป็นต้นฉบับของปืนแตกเสียนกลมนะและไม่ลดราคาด้วยนะพี่นะ ไม่ลดราคาด้วย 4,000 เนี่ยนะ เพราะว่าไม่มีกำไรนะผมมี2องค์นะ องค์เนี้ยสวยนะ อีกองค์นึงผมซื้อมา 5,000 นะองค์เนี้ยผมซื้อมา 3,700 นะ 3,700 3,700 เนี่ยผมซื้อมาเฉพาะพระนะแล้วก็เก็บมานานแล้วนะเพราะเป็นพระแท้ อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะเป็นพิมพ์นิยมนะ เป็นพิมพ์นิยมนะ แท้แน่นอนนะ 100% นะ 4,000 บาทนะถ้าใครจะเอาพร้อมตลับก็ คุยกันนะเพราะว่าเป็นตลับเงินนะ ก็ คุยกันได้นะพี่นะ อ่ะเอาเป็นว่าใครสนใจพระเครื่องชุดนี้เนาะพี่ๆ FC ทั้งหลายนะก็สามารถติดต่อผมเพชรพิจิตรนะ 0954560298 นะรายละเอียดก็ตาม ID ที่ผมเคย ได้แจ้งกันเข้าไว้แล้วเนาะก็ รายเดิมนะบัญชีเดิมนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เวลาในการที่ อัปโหลดจะได้ไม่ต้องใช้เวลาอัปโหลดนานสักเท่าไหร่นะผมนะก็ 0954560298 นะส่วนรายละเอียดตาม ID ต่างๆผมก็ได้ลงไว้ชัดเจนแล้วนะ สำหรับวันนี้นะครับผมนะเพชรพิจิตรต้องขอกราบลากันไปก่อนนะสวัสดีครับ